อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ หนึ่ง จอภาพ สอง พาวเวอร์ซัพพลาย สาม คีย์บอร์ด สี่ เมาส์ ห้า เมนบอร์ด หก ซี พี ยู เจ็ด การ์ดแสดงผล แปด แรม เก้า ฮาร์ดดิสก์ สิบ ซี ดี รอม สิบเอ็ด ฟลอปปี้ดิสก์ สิบสอง เคส ขอบคุณครับ